ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน และพี่ๆน้องๆทุกคนมาเจอกับผมอีกแล้วในคลิปนี้กับยอดจันทบุรี รีวิวบ้านๆเนาะ วันนี้ผมจะมาสาธิต การ ลงโปรแกรมนะครับกล่อง DRAG นะ DRAG 5 157 นะครับของค่าย VooPoo ซึ่งใช้ชิปยีนนะ เราก็จะมีการระบบการตั้งค่าระบบการ อัปเดตหรือว่าการ อัปเดตแอปนะอันนี้เราก็จะมาสาธิตจริงๆมันลงไม่ยากถ้าคนเข้าใจในหลักของคอมพิวเตอร์หน่อยเนาะเพราะมันต้องลงในคอมพิวเตอร์นะ อันดับแรกเลยก็มาที่เว็บของ VooPoo นะครับเราก็มานี่เลย VooPoo นะแรกๆเราก็มา VooPoo ตรงนี้ก่อน เนี่ยนะผมมา VooPoo นี่ก่อน VooPoo นะ เนี่ยเข้ามาแล้วเราก็มาที่ดาวน์โหลด แบบนะแล้วเราก็มาที่ดาวน์โหลด เข้ามา VooPoo เลยนะแล้วเราก็มาที่ดาวน์โหลด ตัวนี้นะ ทีนี้พอมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บเราทำไงต่อ ก็โดยหลักๆรวมๆเนี่ยเขาก็ให้โหลดตัวนี้ก่อน นะครับก็คือ VooPoo App PC App นะ ซึ่งพอโหลดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ แป๊บหนึ่ง แสดงในโฟลเดอร์ก็คือจะเป็น VooPoo แบบนี้ก็ให้ทำการแตกไฟล์เนาะ แตกไฟล์อย่างเงี้ย แล้วอย่างผมแตกไฟล์ก็จะไปตั้งไว้ที่เดสก์ท็อปเลยเพราะมันจะง่ายนะอันนี้ผมแตกไฟล์เรียบร้อยละ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เพราะ หลังจากอยากแตกไฟล์อะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาที่ ตรงนี้เลยก็ทำการติดตั้ง รันโปรแกรมไปนะ เราก็รันโปรแกรมไปก็ เป็นภาษาอะไรเราก็ว่าไปใครชอบภาษาจีนหรือใครจะชอบภาษาอังกฤษก็แล้วแต่มันมีสองภาษา แล้วคุณก็กดโอเค นะแล้วก็เน็กๆไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะติดตั้งจนมากลายมาเป็นนะขอออกโปรแกรมก่อนเพราะผมติดตั้งแล้วนะ ผมติดตั้งแล้ว มันก็จะมาติดตั้งตัวนี้นะครับ ติดตั้งตัวนี้แล้วเราก็เปิดโปรแกรม เราก็จะขึ้นมานี่นะครับ VooPoo แป๊บหนึ่งก่อนติดตั้งเป็นไงอันนี้คือก่อนติดตั้งเราก็เสียบเครื่อง ไว้เลยก็ได้ นะ หรือว่าเราจะ แล้วเราก็มาที่เว็บของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มาโหลดโปรแกรมตัวนี้ ที่เขียนไว้นี่นะฮะ 2017/4/13 เนี่ย ก็คือ 13 เดือน 4 ปี 2017 นั่นแหละ ก็โหลดตรงนี้อันที่ 3 1 2 3 นะมาโหลดอันที่ 3 นี้ โหลดเก็บไว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องโหลดละผมโหลดเรียบร้อยละ มันก็จะมาเป็นตัวนี้นะ เปิดในโฟลเดอร์เนี่ยมันก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่คือตัวที่ผมโหลดตัวที่ 3 อันนี้จะเป็นตัวเหมือนซอฟต์แวร์หรือเวอร์ชันของเขา ซึ่ง พอเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาที่โปรแกรมนะ เราก็มาที่โปรแกรมเลย แล้วเราก็มาที่ Debit From Debit From เนี่ย ทีแรกที่ยังไม่ได้อัพเนี่ยของผมอัพเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็นเวอร์ชันประมาณนี้ พออัพเสร็จเรียบร้อย แต่ตอนแรกมันจะอาจจะยังไม่ใช่แบบนี้สักทีเดียว มันจะไม่ได้ขึ้น 1.0.01 นะ เพราะว่าตัวโปรแกรมเวอร์ชันของเดิมมันจะเป็น 1.0.0.0 นะ แล้วเรามาที่ ROM Update ROM Update เราไปที่ Choose นะ Choose ก็คือโหลดโปรแกรมนั่นแหละ เนี่ยเราก็ไปที่ DAC นะ มาที่ตัวนี้เลย DAC ตัวนี้เลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ผมลบก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวจะสับสน ก็มันจะขึ้นมาแบบตัวนี้นะ แล้วก็โหลดตัวนี้นะ โหลดตัวนี้ กด Open ก็ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมแล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดอัปเดตได้เลยนะ ก็โดดตัวนี้ ก็คลิกไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะโหลดให้นะครับ ก็รอสักครู่ เครื่องก็จะทำการโหลดดาวน์โหลดเสร็จทุกอย่างนะขึ้นมา อย่างนี้นะครับ มันก็ขึ้นมา มันก็จะอัปเดตเป็น 1.0.01 นะครับ เป็น custom ลงมา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ คราวนี้มาเป็นที่ custom ล่ะ custom จะมี เดี๋ยวนะ อ้าว แป๊บหนึ่งมันจะมีตั้งค่าอยู่ตัวหนึ่ง นี่สมมติว่าเวลาเราเล่น เราเข้ามาเราซื้อกล่องมาใหม่ๆทีแรก เราจะมาที่พารามิเตอร์นะฮะพารามิเตอร์พารามิเตอร์ไม่ใช่พารามิเตอร์พารามิเตอร์นะเราก็ไปที่ตรงนี้มันจะเห็นเนาะ คือตอนแรกซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยคุณอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยเราจะต้องมาอัพตรงนี้ต่อนะครับ ก็คือมาที่ custom มาที่พารามิเตอร์นะฮะ แล้วเราก็คลิก คือมันจะมีให้คลิกไว้อยู่แล้วนะ3อย่าง ก็คือมีโหมด SS โหมดนี้ อันนี้ก็คือนิ200นะ คือนิ200ก็คือถ้าเป็นนิ NI เฉยๆจะเป็นนิ200 ก็คือนิกเกิลนะครับ แล้วก็ TI ก็เป็นไทเทเนียมนะ NC คือนิโคม TCR ก็คือโหมด TC นะครับทีนี้เราถามว่าถ้าเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีโหมดนี้ให้เราไปติ๊กตรงนี้ก่อน พอติ๊กตรงนี้เสร็จปุ๊บกดที่ Wish to David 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 นะ Wish to David เนี่ยเราก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยนะ มันก็จะอัปโหลดให้ก็เท่ากับว่าเครื่องของเรานั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมาส่วนที่ 2 ก็คือปรับกราฟนะครับ เราสามารถปรับกราฟขึ้นลงตามแต่ที่เราต้องการเลยนะ จะตั้งค่ายังไงใน M1 M2 M3 จะสวิง จะกระชาก ลากถูขืนใจอะไรก็แล้วแต่นะก็ตั้งได้เลยนะ M2 M3 เสร็จแล้วเราก็มากดที่ David แค่นี้ครับเราก็มากดที่ David ก็จบนะมันก็เราก็ตั้งไป นะ แล้วเรามาดูที่กล่องนะกล่องมันก็จะตั้งค่าไว้อย่างที่เรากดที่วิดเดวิดนี่แหละนะครับคราวนี้เครื่องเราก็จะมีเล่นครบทุกอย่างคือมีทั้ง NC มี TC มาให้เล่นมีโหมด power มี SS มีนิ มีไทเทเนียม นะคือมี SS มีนิกเกิลมีไทเทเนียมมีนิโครมแล้วก็มี TCR ให้เล่นนะครับ ก็คือมาปรับแค่นี้เองจริงๆมันไม่ได้ยากเย็นเลยคือในโหมดเนี้ยมันก็จะสามารถปรับได้ในโปรแกรมทั้งหมด ก็คือปรับได้ในคอม ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะง่ายนะ แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ อันนี้ลองถามพอดีว่าผมซื้อกล่องมาจากกลุ่มคนเล่นควันเนาะ เขาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เขารู้เรื่องโปรแกรมมานะของตัวนี้ เขาก็ให้โปรแกรมไฟล์มาเดี๋ยวผมให้ดูนะ โปรแกรมไฟล์มันจะอยู่ใน VooPoo ตัวนี้ เขาให้ผมตัวนี้มา DAC 175 ซึ่งอันนี้ได้มาจาก ทางฝั่ง ของรวมพลคนเล่นฟันนะกลุ่มมาริโอเนี่ยเขาก็จัดการให้เขาก็จัดมาแล้วมันเป็นโปรแกรมที่แบบเขาเขียนเขาตั้งขึ้นมาแล้วเขาโหลดเก็บไว้ กันเองอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้ก่อน ก็คือตรงเนี้ย ไอตัว VooPoo New Yes New Coin No High Atom High Atomizer Check Atom Atom Shot Time Out Lock เนี่ยพวกเนี้ย Lock Unlock Off Check Battery Low Power อย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวอักษรได้ อย่างเช่น ผมจะชอบเข้าไปดูในกลุ่มนี้บ่อย อย่างเช่นผมชอบไปดูของกลุ่ม ผมชอบเข้าไปดูของกลุ่มเว็บออนเนาะ อันนี้ผมเข้ามาในเฟซของกลุ่มเว็บออนนะ เข้ามาแป๊บหนึ่ง ครับปิดก่อน แล้วเราก็มาที่ตรงนี้เนาะเราติ๊กตรงนี้ก่อนนะ เรามาที่ custom แล้วก็มาที่ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยอ่ะอันดับแรกออกก่อน เราเข้ามาที่นี่นะครับที่ display แล้วคือเราจะเปลี่ยนชื่อให้แบบเวลาปิดเครื่องเปิดเครื่องแล้วดูไม่ใช่ VooPoo อ่ะ ไม่ใช่ขึ้นมามึงจะบอก VooPoo อย่างเดียวแล้วกูอยากได้อย่างอื่นเราก็เปิดมาตรงนี้นะครับมาที่ edit มาก่อนเลยเนี่ยนี่คือเปิดเครื่องขึ้นมาจะคำว่า VooPoo เราก็ เปิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราคลิกที่ user share mode แล้วเราก็ลบ นะ แล้วเราก็ งี้ Vape on Thailand นะครับเท่ากับว่าเราก็จะมี Vape on Thailand ขึ้นไว้ที่หน้าเลย ของค่ายบู ทำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ปรับลดระดับขนาดได้นะ อย่างเงี้ย เราก็สามารถทำได้นะ นี่มันจะเข้มหน่อย อย่างเงี้ย หรือใครจะมีศิลป์ ลงภาพวาดอย่างนี้ก็ได้นะไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบเลย ใครมีมือศิลปะที่จะวาดรูปก็แล้วแต่ชอบหรือว่า จะใช้รูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ของผมนะ ก็เอาง่ายๆอย่างผมตัวเนี้ยผมจะปรับเปลี่ยนเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนทีหลังแล้วกัน มันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้พอถึงเวลาคุณเปิดเครื่องปุ๊บปิดเครื่องมันจะขึ้นมา Vape on Thailand ทันที เวลาเปิดเครื่องมันจะขึ้นมา Vape on Thailand หรือ ถ้าคุณไม่ปรับ คุณจะใช้คำว่า VooPoo ต่อคือยี่ห้อของเขาก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นรูปแบบของรวมพลคนเล่นฟันก็ได้คืออย่างของกลุ่มรวมพลคนเล่นฟันของกลุ่มมาริโอเนี่ยเขาให้ไฟล์ผมมาตัวหนึ่งซึ่งเขาก็ทำเขียนวาดไปเรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับคนที่แบบ ไม่คล่องในตัวโปรแกรมเนาะเดี๋ยวผมหาวิธีฝากไฟล์คือไอตัวไฟล์เนี่ยฝากไว้แล้วเดี๋ยวอาจจะให้เพื่อนๆโหลดแต่ผมยังไม่รู้วิธีนะ อันนี้เราก็เข้ามาที่โหลดไฟล์ก่อน และตัวนี้คือเป็นโปรแกรมของทาง นี่นะของเดิมมันเป็น VooPoo นะ ของเดิมเนี่ยมันเป็น VooPoo แบบเนี้ย ทีเนี้ยอันนี้คือไฟล์ของรวมพลคนเล่นฟันเขาเขียนไว้เขาทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาโหลดเก็บไว้ นะเราก็คลิกไปเลย นะ แล้วเราก็โอเคแล้วมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยเราสามารถที่จะ เปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ได้นะ พารามิเตอร์อย่างเงี้ย แล้วถ้าเราจะใช้เนี่ย เรากดตัวนี้หนึ่งอันแล้วก็ กด with to David นะครับอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นรูปแบบของรวมพลคนเล่นฟันละ เอ้ย อ้าวสวยแล้วกู <laughs> นึกว่ากดอะไรผิด อันนี้นะคือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ได้อะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะ ถ้าเรากด with to David หนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้ จะกดซ้ำทำไมวะ เดี๋ยวแป๊บนะผมกดตรงนี้ก่อน คือเอาไว้สำหรับโหมดเล่น TC ไงเครื่องผมอันนี้คือผมทดลองเราก็อัปโหลดเสร็จก็แปลว่าตอนนี้เครื่องคุณมีครบละทุกอย่างเลย นะ ก็ชักออกมาก็จะ รู้สึกได้ถึงรวมพลคนเล่นฟันนะ มันก็จะขึ้นมารวมพลคนเล่นฟันคือกด5ครั้งปิด มันก็จะปิดไปมันก็จะขึ้น ถ้าสมมติ off ใช่ไหมอันเนี้ยเวลาเรากดปิด off มันจะขึ้นตัวนี้นี่คือ off เห็นปะ มันก็จะขึ้นตัวนี้ พอเวลา on เวลาเปิด on lock on เนี่ยมันก็จะขึ้นรวมพลคนเล่นฟัน ซึ่งคุณสามารถที่จะอัพเปลี่ยนได้เช่น ของผมเนี่ย ของผมส่วนใหญ่ตัวผมเลยเนี่ย ผมจะใช้คำว่า เดี๋ยวนะผมไปที่ช่อง YouTube ผมก่อน ผมจะไปที่ช่องผมก่อน <laughs> ขอลอกชื่อตัวเองแป๊บหนึ่ง ช่องฉัน มาที่ช่องของฉันแล้วผมก็ จะลอกชื่อของผมออกไปนี่นะยอดจันเวเปอร์นะ เราก็ลอกออกไป เสร็จปุ๊บ เรา Copy เลยนะครับ Copy คัดลอกนะ แล้วเราก็มาที่ Edit นะ แล้วเราก็คลิกไปที่ Use Share Mode แล้วก็มาตัวนี้วาง ยอดจันเวเปอร์นะ แล้วเราก็ปรับ ยอดจันเวเปอร์แค่นี้ครับ แล้วเราก็กดโอเค เสร็จแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง With to Debit นะครับ ก็กลายเป็นว่ากล่องผมก็จะกลายเป็นกล่องยอดจันเวเปอร์แล้ว หานี้ก็สบายๆเบิร์ดละ เล่นได้นะครับคือถ้าหากว่าใครที่แบบว่า เล่นแล้วแบบว่าไม่มีโหมดก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้แล้วกดที่ With to Debit นะครับ คือก็มาคลิกเนี่ยพวกนี้ให้ครบ นะ ก็จะมีแค่นี้ครับโดยรวมๆไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากโดยส่วนใหญ่ ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะงงๆหน่อยสำหรับคนที่ ไม่ได้ลงอาจจะไม่รู้ว่ามันลงยังไงนะครับงงๆหน่อยๆนะครับตรงเนี้ยมันก็เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ย เราก็สามารถนั่นได้โหลดไฟล์3โหลดไฟล์4โหลดไฟล์5ก็คือเอาไว้โหลดไฟล์แบบ พวก DAC ที่เขาเป็นโปรแกรมสำเร็จหรือว่าใครเขียนอะไรไว้แล้วเราก็ส่งต่อกันได้แล้วก็ เนี่ยผมตั้งค่านี้พี่ลองเอาไปเล่นดูสิแล้วเราก็มาโหลดไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะได้ค่า TC เนี่ย เนี่ยเขาก็จะตั้งไว้ให้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมเอามาจากรวมพลคนเล่นฟันเขาก็จะมีไว้ให้อย่างเงี้ย มันสามารถแลกเปลี่ยนได้ว่าคุณปรับ feel ไหนล่ะคุณเล่น feel ไหนล่ะคุณดูดในสไตล์ไหนล่ะอย่างเงี้ย โหมด power อย่างเงี้ย มันก็จะมีโหมด power อันนี้ก็โหมด temp control นิโครมอะไรเงี้ย ฟาเรนไฮต์ นิเกิลอะไรพวกนี้ก็จะมีการปรับ temp เอาไว้แบบนี้ ก็ลองดูว่าเพื่อนๆชอบยังไงลองปรับแต่งกันดูเพราะในเนี้ยมันสามารถปรับแต่งได้หลากหลายมาก สำหรับการ ทำตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ROM อัปเดตแต่ถ้าหากว่ามีการอัปเดตในเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมามันก็ น่าจะเล่นได้มากกว่านี้อีกขึ้นนะครับ ทีนี้คือที่ผมอัปเดตนะคืออันนี้คือเป็นแบบพื้นฐาน โดยโปรแกรมตัวใหม่มันก็มีตัวใหม่อยู่นะ ของ VooPoo มันก็จะมีตัวNew Buy เนี่ย New Buy 1.00 แล้วก็ 1.001 แต่ผมลองโหลดมาแล้วมันใช้ไม่ได้ไอ้2ตัวเนี้ยตัดออกไปเลยคุณโหลดตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 อย่างเดียวพอนะครับ 2ตัวนี้ ผมลองแล้วมันเหมือนอัปโหลดไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะยัง เขียนไว้แต่ยังอัปโหลด ยังไงหรือเปล่า เพื่อนๆหากว่าจะลองโหลดมาแล้วลองอัปโหลดในเครื่องของคุณดูก็ได้ว่า มันยังไงมันอาจจะต้องหมายถึงว่าเอาตัวนี้ลงก่อนแล้วค่อยมาลงตัวนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เพื่อนๆก็ลองปรับปรุงแต่งเอาดูขึ้นแล้วแต่ชอบแล้วแต่ความสนุกความสันทัดในคอมพิวเตอร์ของแต่ละบุคคลเลย อันนี้มันเป็นโปรแกรมง่ายๆอ่ะไม่ได้ยากอะไรนะครับ ครับก็ขอจบการรีวิวแค่เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ ยอดจันเวเปอร์นะ <laughs> หรือยอดจันทบุรีรีวิวบ้านๆนะครับ ก็ ฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับณที่นี้ด้วย ทางนี้ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ